สวัสดีครับ ถึงไหนถึงกัน ลุย ฮ่าฮ่า ไป มาไกลนะคะ มาไกลมากเลย ออก ออกศูนย์ผ่าเลยนะคะ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว แต่แต่ขากลับไม่ลืมทาง ไม่ลืมเส้นทางแน่นอน ที่นี่ปลูกสวนยางเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ไหวไม่เคยออกมาหรอกนะ ไกลขนาดนี้นะ ไปที่ไหนก็สวนยางเยอะเลย ประมาณก็ปลูกคนละสี่ห้าไร่สองสามไร่ขึ้นไปนะ คนที่มีฐานะหน่อยมีที่ทางเยอะก็สิบกว่าไร่ขึ้นไปนะคะสวนยางเนาะ แถวนี้ก็เป็นนาลุ่มนะคะ นาลุ่มเนาะ เดี๋ยวไวๆขอเดินเอาแป๊บนึง รู้สึกว่าเจ้าถิ่นไม่ค่อยอยู่นะคะ เจ้าถิ่นไม่ค่อยอยู่ เดี๋ยวขอสำรวจเจ้าถิ่นก่อน ขออนุญาต เจ้าที่แล้วล่ะนะ เจ้าถิ่นก็มีลำโพงห้างๆอยู่ตัวหนึ่งเนาะ มีอุปกรณ์ในการดักสัตว์น้ำอยู่เนาะ คงไม่ได้มาพักตรงนี้เนาะกลางคืนเนาะ ไม่แน่นะ ก็จะอยู่แบบบ้านๆจริงๆเนาะ เนี่ย ก็จะมีการปลูก นี่อ่ะ หัวใจของ คนชนบท ไม่ลืมทำมาหากินโดยการปลูก ข้าวของไว้ใช้ตัวเองนะคะ อ่ะ อยู่ไกลขนาดนี้เนาะ ไม่มีตลาดทำไงได้อ่ะ ก็ต้องช่วยตัวเองนะ โดยการปลูก ก็มีขนุนเนาะ ขนุนก็กำลัง โต ยังไม่เป็นลูก หรือว่าเป็นทุกปีแล้วก็ไม่รู้เนาะ เรามาไม่ถูกจังหวะ นะคะ อุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะคะ ข้างล่างก็เป็นที่ลุ่มนะคะ นาลุ่ม ตรงนั้นนาลุ่ม นาลุ่ม ถ้าเกิดน้ำมาก็คงท่วมเนาะ ก็กำลังเก็บเกี่ยวกันนะคะ ทางนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวเนาะ แต่บายบาย บายบายว่าจะไปห้วยเนาะ ห้วยที่มันมี อ่า มีปลาน่ะ ที่ที่เขาไปหาปลานะ แต่ว่าดูเส้นทางบายบายจะไปได้ปะ เดี๋ยวต้องสำรวจก่อนเนาะ ต้องเซอร์เวย์ก่อน นี่ไง ก็จะมาเจอสวนสวนยางเขาแล้ว อันนี้ไม่เคยไม่กล้าเข้าเนาะ มันมืดเกิน ข้างในก็จะ โลกเลย ไวๆเชื่อไหมไวๆยืนถ่ายภาพ ถ่ายคลิปอะกลางทุ่งนาเกือบล้มไปกับลมเลยเนาะ เกือบปลิวไปกับลมเลย เนี่ย ไวๆมาทำเส้นทางนี้นะ มาเส้นทางนี้ แล้วก็ เนี่ย ก็จะไปตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันจะขึ้น เดี๋ยวมันจะเข้าไปในป่าแล้วนะ ข้ามฝั่งมาอีกทางก็จะข้ามฝั่งเนาะ ก็จะมีคลองบัวเหมือนเดิม โอ้โห ที่นี่บัวเยอะ แต่มันน้ำลึกนะคะ ลงไปไม่ได้นะคะ ไม่ไหวว่าจะลงไปเอาบัวมา เชยเชยชมหน่อยก็ลงไม่ได้ว่าน้ำลึกมาก ถามชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าคลองนี้น้ำไม่เคยหมดเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยเนาะ อุดมสมบูรณ์มากเลย นี่ แล้วไวๆจะไปในป่าตรงนั้นได้ไหม ถนนจะไปได้ไหมเนี่ย บางทีก็ขับรถมาก็ มาเจอกับคนที่รู้จักบ้างเนาะบางทีคนก็ไม่รู้จัก แต่ไม่เป็นไรหรอกเราคงไม่มีศัตรูแถวนี้หรอก ก็เนี่ย โอ้อยากได้บัวตรงนั้นจังเลยแต่น้ำลึกลงไปเขย่งไม่ได้นะคะเป็นมันชันลงไปเนาะ ถามเขาบอกว่าอ่า หลายปีที่แล้วอู้เสียงน้ำปลาบอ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 ุ้ยบอมบอม อ๋อก็เหมือนกับว่าจะไม่ลึกนะแต่เขาบอกว่าลึก ตรงนี้อาจจะไม่ลึกเนาะเพราะหญ้าขึ้น แต่ตรงที่บัวน่ะโอเคเขาบอกว่า ก้าวขาลงไปก็บอมเลย เราเลยไม่กล้าเสี่ยงเนาะ นั่นก็น่าจะจริงแหละเพราะว่า คือบัวเยอะมากเลยเนาะ คือคือบัวเยอะมากเลยมัน ถ้าถ้าเอาง่ายๆเขาก็คงจะไม่เหลือแล้วเนาะ แต่ที่นี่ไม่มีตลาดขายนะไม่มีตลาดจำหน่ายเนาะ เขาก็เลยมองไม่เห็นอ่าความสำคัญเท่าไหร่อุ้ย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  อ่ะจริงนะจริงนะ จริงนะ อุ้ยมีหอยด้วยอุ้ยหอยเยอะ เอ๊ะมันก็ยังไม่ลึกเท่าไหร่นี่นา บะบะ ทำให้ไวๆชักจะสนใจซะแล้วสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะดูกล้องก่อนกระชับกล้องก่อนหล่นน้ำป๋อมแปมไม่ยุ่งเลย มันเป็นอะไรที่ท้าทายแท้อุ้ย ไหวไหมเดี๋ยว ไม่ว่าจะลงไปสำรวจดูตรงนี้ก่อนเด้อ เอ้ยทำไมมองเหมือนกับมันลึกนะไม่ลึกนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขยิงก่อนขยิง มองเห็นรากหญ้าที่เน่าๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยน้ำ โอ้ต้องใส่รองเท้าแล้ว ไม่ไม่ไม่ไว้ว่าจะไปเอา ตัวเนี้ย โอ้น้ำเยอะ อุ้ยน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว ไม่คุ้มละ อยากได้แค่ไหนก็ไม่ได้แล้วล่ะ ดูดิอุ้ย ฝักบัวก็น่ากินเนาะ ชอบฝักบัวน่ะดูดิ อุ้ยชอบฝักบัวเนาะ ดูสิดูสิ โอ้ทำไงจะได้กินนี่ เอ้ยเอาน้ำมาขย่มกัน อหนามพุทราแน่ๆเลยเนี่ย รู้แน่ๆเลยเป็นการป้องกัน อนุรักษ์ไว้เนาะ ดีจังเลย สุดยอดเลยนะคะ อู้ฝักเยอะเลยนะคะเพื่อนๆนะไปดูตรงนี้เนาะไปดูฝักใกล้ๆกันดีกว่า เนี่ยทางที่ไวๆจะไปนะคะจะเป็นเส้นทางนี้จะไปได้ยังไงเนาะ รถก็ไม่แข็งแรงล้อก็ล้อก็ไม่แข็งแรง ไม่แน่นะ ไวๆละห่ำอยู่ละ เดี๋ยว ต้องดูสำรวจก่อน เนี่ยต้นยูคาเขาเริ่มลงใหม่อีกแล้วเนาะหากินนะคะ เพื่อเศรษฐกิจนะคะเขาจะปลูกไว้เลี้ยงปลาหมดเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย นี่เห็นไหม ดูใกล้ชิดสิ ดูดิมีฝักด้วย หิวแล้วนะเนี่ยหิว หิว ดูดิฝักก็อือหือ วันหลังมาจะเอาไม้มาเกี่ยวเอาเลย ดูดิ ยั่วๆเลย ยั่วๆเลย โอ้โห เยอะมากฝักบัว แก้กระหายได้เด้อ หิวๆอย่างเงี้ย เนาะ อุ้ย เยอะ เนี่ย อยู่ข้างบนบกก็มี อุ้ย <laughs> เจอแล้ว ดอกน่ารักน่ารัก โอ้โห มีความเจริญอุดมสมบูรณ์ นี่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 ดูสิเพื่อนๆดูดิ ดูดูดูต้นนี้นะ นี่ เนี่ย เห็นไหม มันอยู่บนบกเลย แต่มีดอก นี่ไง เอา นี่ไงดอก นี่ไงดอก นะ เนี่ย ดูดิ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม อยู่บนบกเลย เนี่ย โอ้ บัวบก บัวบก บัวบกนะจ้า บัวบก อืม โน่น ในน้ำ บัวน้อยลอยชูช่อเลย โอ้ย ธรรมชาติสร้างสรรค์ งามแท้เนาะ โอ้ ตรงนั้นก็ลึกเข้าไปในป่า โอ้โห ฝักเยอะจัง เดี๋ยววันหลังมาขโมย เดี๋ยววันหลังมาขโมยฝัก เสร็จไวๆแน่ โอเคนะคะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูดอกบัวชูชูช่อก่อนเนาะ ไหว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  ไหนไหนเส้นทางนั้นเราคง เดี๋ยวจะไปดูอีกทีนึงเนาะ อันนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศของฝักบัวก่อนเนาะ อืม อยากจะกินกับไวๆแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้ดอกก็สวยด้วย บัวชมพูด้วย อืม ฝักเยอะเลย ดูดิ ยั่วๆเราเลยไหม โอ้ย ขอบคุณนะคะที่รับชมจบ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวไว้ตามไวๆไปใหม่เนาะ บ๊ายบาย